อมเตจิกรกโมโกมาเตกริกโมโกมาคาจิกรกโมโกเออเจจิกจิกจิกโปโกปเจ อมเตจิกรกโมคาจิกรกโมโก เออ เจ้าเป็นลูกหลานขององค์ดำนะ เจ้าเป็นลูกหลานขององค์ดำสายอย่างของปู่ดำแสนจันทราปู่นาคายานาคีอยู่ในกายสังขารของเจ้าเจ้ารับใช้ครูบาอาจารย์มาหลายภพหลายภูมิหลายชาติเป็นข้าทาสเป็นบริวารอยู่ในวังในอยู่ทุกภพทุกภูมิทุกชาติจงตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปเดี๋ยวปู่ดำแสนจันทราจะส่งข่าวให้เจ้าได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือครูบาอาจารย์วัชระอิโตให้ตั้งใจปฏิบัติแผ่บุญกุศลให้เจ้าเจ้าจะได้มีจิตที่ระลึกได้ว่าคุณค่าของแผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่เคยอยู่เคยอาศัยรับใช้เมืองเมืองดาบทมาก่อนรับใช้ปู่ดาบทมาก่อนองค์ดำแสนจันทราที่อยู่ในกายสังขารและปู่นาคายานคีที่อยู่ในกายสังขารเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเสบียงบุญของเจ้าถึงได้ตั้งใจปฏิบัติถึงได้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรบอกให้ทำหน้าที่สิ่งใดก็ต้องทำในสิ่งเหล่านั้นคือสัจจะวาจาที่ลั่นไว้ว่าจะขอเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมารับใช้ครูบาอาจารย์ขอให้ตั้งมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปเจ้าเป็นลูกหลานของปู่ดำแสนจันทราเป็นลูกหลานของปู่ฤาษีดาบสเป็นลูกหลานของแม่แม่แม่กินรีอีกเช่นอีกเช่นกันเป็นเป็นเป็นพญาครุฑเป็นนางกินรีอีกเป็นนั่นแหละคือเป็นเป็นบุญที่เป็นกุศลเป็นเสบียงบุญเคยล่องลอยอยู่บนอากาศอีกเช่นกันนี่ละถึงได้บอกว่าลงมาจากฟากฟ้าสุราลัยเช่นกันเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วเดี๋ยวจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอีกเรียกหาพระแม่โพธิสัตว์กุนอิมทุกพระองค์นั่นแหละคือข้าเหนือหัวมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วเรียกหาท่านไปเถิดท่านจะประทานพรอันประเสริฐยิ่งใหญ่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้สิ่งใดก็จะได้ในสิ่งเหล่านั้นจิตของเจ้ายังยังสับสนยังวุ่นวายอยู่ในจิตในใจจิตของเจ้ายังยังอ่อนแอยังไม่ไม่มีอะไรที่จะเพียงแข็งในการปฏิบัติต้องเริ่มหัดปฏิบัติต้องเริ่มสร้างบุญสร้างกุศลจะได้รั้งดึงจิตของตัวเองที่เคยเข้มแข็งเคยเคยผู้เป็นกล้าเป็นเป็นผู้ที่เคยร่วมรบกันมาก่อนถึงได้บอกว่าตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรนั้นเป็นกรรมตามเผ่าพันธุ์เจ้าจะต้องรักษาจิตให้สะอาดและแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งกายเนื้อและจะเป็นเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสรรพสัตว์หรือจะเป็นจิตวิญญาณที่ติดตามมาเราจะได้พ้นทุกข์พ้นเวรพ้นกรรมสิ่งใดที่ผิดพลาดมานั่นแหละคือกรรมเวรที่เขาติดตามมาโดยไม่รู้ตัวชดใช้ไปแล้วสิ่งใดที่ยังไม่ไม่เจอไม่เจอที่ยังไม่ได้ชดใช้ก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติและปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างจะเห็นจะรับรู้หรือจะทุกข์เข็นทุกเวทนาที่ผ่านมานั่นแหละรับรู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างผ่านแล้วนั่นแหละคือกรรมเวรที่จิตทางจิตวิญญาณหรือจะเป็นมนุษย์ที่กลั่นแกล้งการโกรธการเกลียดที่ผ่านมานั่นแหละอโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์เป็นกรรมตามเผ่าพันธุ์หรือกรรมที่ตัวเองได้รบราฆ่าฟันกันมานั่นแหละเป็นผู้ที่ร่วมรบกันมามันเป็นกรรมเป็นเวรที่ต้องต้องชดใช้ เจ้าจะต้องต้องสร้างบุญสร้างบารมีให้เพียงพอนะมันเป็นกรรมมากมายเหลือเกินถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงที่ถึงทางแล้วปู่ดำแสนจันทราจะได้ได้รักษากายสังขารของเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ละรักรักษาจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ทำศีลให้บริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เกิดผลประโยชน์ในชาตินี้คือเสบียงบุญของเราให้เพียงพอหลุดพ้นจากบ่วงกรรมเวรกรรมให้ได้ที่ติดตามมามากมายขอเชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปงานที่ทำอยู่มันก็จะได้ได้ประสบความสำเร็จไม่ติดขัดขัดสนสิ่งใดอีกต่อไปมันจะเป็นสิ่งใดที่ติดขัดที่ผ่านมานั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรเขาคอยรั้งคอยดึงไม่อยากให้ได้ไม่อยากให้ดีไม่อยากให้มีไม่อยากให้ปฏิบัติไม่อยากให้ขึ้นวัดไม่อยากให้บำเพ็ญเพียรทุกสิ่งทุกอย่างคือเจ้ากรรมนายเวรจิตของเราต้องสะอาดจิตของเราต้องต้องใสสะอาดด้วยบุญด้วยกุศลเท่านั้นนั่นแหละคือจิตของเราอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลโอกาสนั้นมันมีแต่บางครั้งก็อยากอยากมาแต่มันก็มีอุปสรรคมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องหาทางหาทางออกให้ได้คืออยากอยากได้อยากดีอยากมีต้องสร้างบุญสร้างกุศลหาทางออกคือการการใช้ชีวิตอย่างเช่นใดถึงจะได้ขึ้นมาวัดป่าภูทับเบิกทำสิ่งใดจะได้ขึ้นมานั่นแหละคือการปฏิบัตินี้แหละปูนายางบูนาคายานาคีเขาจะได้ช่วยเหลือส่งให้ขึ้นมาโดยหาเบี้ยหาอัดให้เจ้าเจ้าจะได้มาโดยไม่คาดคิดเดี๋ยวก็จะได้ขึ้นมาทุกเดือนได้ขึ้นมาปฏิบัติรับใช้ครูบาอาจารย์ทำหน้าที่ของตัวเองในคำสัญญาบารมีไว้ว่าจะขอมาสืบสานพุทธศาสนาทางโลกมันเป็นทางทางที่มันเป็นทางเสื่อมโดยไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้บรรลุธรรมได้มันเป็นเพียงแค่การดำรงชีพใช้ชีวิตไปวันวันหนึ่งทางธรรมคือบุญกุศลติดจิตของเราไปตลอดไปทุกภพทุกภูมิทุกชาตินั่นคือบุญบารมีเป็นเสบียงบุญของเราทั้งทั้งความเจริญรุ่งเรืองในภพหน้าและชาติหน้าคือการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรนี่แหละนี่แหละคือบุญบุญใหญ่จะเกิดขึ้นมันจะได้ติดจิตของเราไปทั้งบุญทั้งบารมีทั้ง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 สิ่งที่ดีงามอยู่ในจิตในใจรูปโฉมนมพันหรือจะเป็นจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์จากสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นทรัพย์สินเงินทองในชาติหน้ามันก็จะเกิดจากการปฏิบัติของเรานี่แหละทำสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะตั้งจิตปฏิบัติไปคือความเพียรวิริยะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากจากบุญบารมีของพระคุณเจ้าวัชริโตท่านจะชี้ทางส่องแสงสว่างให้พรอันประเสริฐจะประทานให้เจ้านะคือเคยเคยรับใช้ท่านมาท่านก็ประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จิตตั้งมั่นปฏิบัติรับใช้ท่านไปปฏิบัติไปเดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จแล้วผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยจิตของเราที่เข้มแข็งอดทนทุกสิ่งทุกอย่างใกล้เวลาจะประสบความสำเร็จแล้วผ่านอุปสรรคมามากมายแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่เหมือนใช้ชีวิตเอาบุญเอากุศลนำทางชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะตั้งใจปฏิบัติไป